วิธีตอบแทนคุณบิดามารดา พระคุณของบิดามารดานั้นเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่ ไม่อาจจะทดแทนคุณได้ให้หมดสิ้นได้โดยง่าย ดังพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ ยี่สิบ ข้อที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด หน้าที่ ห้าสิบแปด ว่า บุตรคนใดพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีชีวิตอยู่หนึ่งร้อยปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบและการดัด และท่านทั้งสองนั้น พึงถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะบนบ่าทั้งสองข้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้น ยังไม่ชื่อว่าทำตอบแทนแล้วแก่บิดามารดาเลย ส่วนบุตรคนใด ยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศีลให้มีศีล ยังมารดาบิดาผู้ไม่จาคะให้มีจาคะ ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีปัญญาให้มีปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยการทำอย่างนี้ย่อมชื่อว่าบุตรได้กระทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา สรุปก็คือการตอบแทนพระคุณมารดาบิดาด้วยประการต่างๆ มีการเลี้ยงดูตอบแทนท่านนั้น ไม่สามารถทดแทนคุณของท่านให้หมดได้ บุตรที่ปรารถนาจะทดแทนพระคุณบิดามารดาให้หมด พึงปฏิบัติสี่อย่างนี้เท่านั้น คือ หนึ่ง ทำให้ท่านมีศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อในกฎแห่งกรรม สอง ทำให้ท่านมีศีล รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ สาม ทำให้ท่านรู้จักจาคะ คือการเสียสละสิ่งของตลอดถึงสละบาปอกุศลต่างๆออกจากใจ สี่ ทำให้ท่านมีปัญญารู้แจ้งและเข้าใจในธรรมตามเป็นจริง บุตรที่ทำเหตุสี่ประการนี้ได้แล้ว จึงชื่อว่าได้ทดแทนพระคุณบิดามารดาได้หมดสิ้น